สวัสดีครับ ผมนายอนุชาสิทธิโชค ชื่อเล่นชื่อเบิร์ดครับ ผมเป็นนักศึกษาในระดับปริญญาตรีหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่และระบบอัตโนมัติ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตระยอง ระบบที่ผมเลือกเรียนก็จะเป็นระบบที่เรียนในเวลาราชการก็คือเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ ที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์เพื่ออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยองครับ ผมได้รับรางวัลผู้มีผลการเรียนดีเด่นประจำสาขาปีการศึกษา 2564 ด้วยเกรดเฉลี่ย 3.93 ครับ ก็สาขาที่ผมเลือกเรียนนะครับ ก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับยานยนต์สมัยใหม่ แล้วก็ระบบอัตโนมัติควบคู่กันไปนะครับ ในด้านของยานยนต์นี้ก็จะมีการเรียนกับพื้นฐานยานยนต์ มีการลงแลบปฏิบัติยานยนต์ครับ ในส่วนของระบบอัตโนมัติก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับ PLC การทำ pneumatic การเขียนโปรแกรมครับ แล้วก็มีแลบให้ลงปฏิบัติเช่นเดียวกันครับ เคล็ดลับการเรียนของผมคือพยายามเข้าเรียนให้ทุกคาบครับ ขยันทำการบ้านและฝึกทำใบงานที่อาจารย์ให้บ่อยๆ แล้วในขณะเวลาเรียนนะครับ อาจารย์จะทำการอัดวิดีโอการเรียนการสอน ลงไว้ใน Microsoft Teams เพื่อที่ให้นักศึกษาสามารถไปทบทวนบทเรียนย้อนหลังได้ครับ ซึ่งในเวลาว่างหรือว่าเวลาที่ผมเลิกเรียนแล้วนะครับ ผมจะมานั่งดูวิดีโอย้อนหลังที่อาจารย์อัดไว้ให้ครับ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนอีกครั้ง ในช่วงที่จะมีการสอบ midterm หรือว่าสอบ final นะครับ ผมก็จะมีการตั้งกลุ่มมาติวหนังสือกับเพื่อนๆ ก่อนสอบ 2 สัปดาห์เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนอีกครั้งครับ สำหรับน้องๆที่จบสายอาชีวะมาในระดับปวส และพี่ๆที่กำลังทำงานอยู่ แล้วสนใจอยากต่อในระดับปริญญาตรีนะครับ ผมแนะนำสาขานี้เลยครับ เพราะสาขานี้เป็นแบบปริญญาตรีต่อเนื่อง ถ้าพี่ๆและน้องๆที่มีปวสอยู่ สามารถมาลงสมัครสาขานี้ได้เลย โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 2-3 ปีในการเรียน ก็สามารถจบและรับปริญญาตรีได้ครับ ที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์เพื่ออุตสาหกรรมแห่งนี้เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย มีการจัดกิจกรรมอบรมให้กับนักศึกษาอยู่ตลอด มีห้องแลบปฏิบัติการเพื่อที่ให้นักศึกษาได้ปฏิบัติงานจริง ผมรับรองได้เลยว่าพี่ๆและน้องๆ จะไม่เบื่อและจะได้ประสบการณ์ที่ดีจากการเรียนที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมทรัพยากรมนุษย์เพื่ออุตสาหกรรมแห่งนี้แน่นอนครับ